อยากออกกำลังกายกับคิมโอ้โห คุณนายเนี่ยกว่าจะชวนได้ยากเย็นขอละครหมากคิม โอ้ยคู่นั้นเขาไม่มาเล่นให้พี่แล้วล่ะ งานเขาเต็มเลย ขอละครหมากคิมไปติดต่อให้หน่อยสินางละครเต็มเลยอ่ะพี่เช็คดูแล้วนางไม่ว่างแอนกับคิมหน้าเหมือนกันเลยใช่แต่พี่สวยกว่านิดนึง ให้พี่ทำละครเรื่องเอาใครเล่นไหนจับคู่มาเด้ เผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจอยากให้พี่ทำแค่ไหนไหนไหนใครแฟนคลับใครใส่ชื่อมาเซ หมากคิมอ่ะแล้วใครอีก คิมกัฟ แล้วใครอีกณเดชน์คิมหมากคิม แซมกับคิม พูดเป็นเล่นนะ Do you miss your daughter Kimberly ขอบคุณค่ะเมียนมาแฟนดีเจพุทธกับคิม ใบเฟิร์นหมาก คิมกับใคร โป๊ปคิมนะ ก้าวกับเจมจิก็ดีนะ แอฟกับอ้ำอธิชาติน่าสน แอนณเดชน์เลยเหรอณเดชน์เนี่ยต้องเป็นเล่นเป็นสามีเด็กพี่สักเรื่องซิ มันเขี้ยวใส่เลกกิ้งโชว์พี่ทุกวันเลย ไส้บิดเลยอะ ใครอีก โบเบลดาอ๋ออเล็กธีรเดช ก้าวกับน้องนายอ่ะน่ารักก๊อตลิชชี่ก็ดีนะ ที่ไทยๆกันมาเนี่ยอยู่ในใจพี่หลายคู่เลยนะ ใครอยากรู้อยากให้พี่ทำละครให้ใครก็มาตาม IG พี่สินี่ชวน <laughs> หลอกล่อ ตาม IG พี่เซ่พวกแฟนคลับต่างๆเนี่ยพี่ก็จะได้แบบรู้ความเคลื่อนไหว <laughs> เกี่ยวกันไหม ชลิดากับณเดชน์ ริวใบเฟิร์นคิมนาย มินเกรซเกรซวรินทร์เขาก็น่ารักนะ หล่อแบบไทยสไตล์ เป็นคุณหญิงกิรติกับณเดชน์เหรอไม่อ่ะ พี่ต้องการที่จะแบบข่มเหงรังแกณเดชน์หน่อยอ่ะพี่ไม่อยากจะมา soft ๆสวยๆใส่นางณเดชน์ต้องเจอของแข็งค่ะถึงจะคู่ควรกับนางพี่ก็ขายของไว้งั้นน่ะ อยากให้พี่แอนรับบทแม่ใจร้ายพี่จองณเดชน์ไว้เป็นลูกพี่คนแรกพี่บอกกับณเดชน์ไปแล้วว่าถ้าพี่จะรับบทแม่เมื่อไหร่ณเดชน์จะต้องเป็นลูกคนแรกของพี่ พี่อยากตีลูกหน้าตาดีๆ <laughs> ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะเด้อ ให้เวลาอีก2 นาที รัวๆมาเลย ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาคุยกันก็หายคิดถึง จริงๆก็ไม่อยากจะกวนเวลาเนาะเพราะรู้วันนี้เป็นวันแรกที่ทุกคนอาจจะต้องเริ่มไปเรียนเริ่มไปทำงานเริ่มไปตั้งต้นอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยพี่แอนรับบทแม่ใจร้ายพี่จองณเดชน์ไว้เป็นลูกพี่คนแรกพี่บอกกับณเดชน์ไปแล้วว่าถ้าพี่จะรับบทแม่เมื่อไหร่ณเดชน์จะต้องเป็นลูกคนแรกของพี่ พี่อยากตีลูกหน้าตาดีๆ ลูกคนที่สองให้คิมเป็นลูกพี่เหรอ นางจะต้องเล่นเป็นเพื่อนสาวพี่ พี่จะกดขี่นางไปเรื่อยๆครั้งหน้าไปเอาคิมมาไลฟ์กันหน่อยมาพี่ชอบคุยกับนางนางตลก อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไลฟ์กับย่าก็ได้คิมก็ได้อะตอนนี้เจอใครบ่อยก็เอาคนนั้นอะ โอ้ด้วยแต่ว่าโอ้เขาก็จะแบบเป็นแนวแบบเอ้ยอย่ามายุ่งกับผมพี่ผมถ่ายละครเหนื่อยแล้วเราก็ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย มึง ใครเนี่ยมีมึงมาด้วยเนี่ย มีเลีย เมื่อเช้ายังขาขาอยู่เลยพอมาตอนนี้มึง <laughs> อะไรคะคุณเพื่อน สวัสดีนะคะขอบคุณทุกคนมากที่วันนี้มาคุยกันแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำอวยพรวันเกิดแอนนะคะแอนขอให้สิ่งดีๆที่ทุกคนมอบให้แอนเนี่ยย้อนกลับไปหาทุกๆคนร้อยเท่าพันเท่าเลยนะขอให้ทุกคนแข็งแรงแข็งแรงนะคะออกกำลังกายเยอะๆนอนเยอะๆนะคะ ใครที่จะเกิดอีกข้างหน้าก็ Happy Birthday to you นะคะ โอเค bye bye ส่งจูบแล้วนะไปแล้วนะ10 9 8 7 6 5 4ไฟเซล3 2 1เจอกันครั้งหน้ากับเจมส์จิค่ะ กับกลัดลักนะคะ บ๊ายบาย